ครับวันนี้ก็จะพามา ตรวจวัวนะครับ ตรวจสุขภาพวัว วันที่แปดกรกฎาคม ช่วงเย็นๆ วัวเข้าแหล่งแล้ว วัวเข้าคอกแล้ว ก็จะมาตรวจสุขภาพวัวนะครับ ว่ามันมี อาการของโรค ลัมปีสกินไหม แต่ละตัว นี่ครับแข้งขาก็ไม่มีผื่นไม่มีตุ่มนะครับ อาจจะเป็นบุบบุบบุ๋มบุ๋มบ้างก็ไม่ไม่แน่ชัดนะ ไม่ใช่เป็นผื่นนะครับ อาจจะเป็นรอยที่ ความเหี่ยวย่นของวัว ใหม่ วัวก็ วันนี้ไม่ได้เอาฟางให้ ฟางเหลือน้อยเหลือเกิน พรุ่งนี้เช้าค่อยกิน ก็ตรวจเช็คสุขภาพวัว ในช่วงเย็นๆ แต่ละตัว มีอาการลัมปีสกินไหม ตัวนี้ มีน้ำลาย เคี้ยวเอื้องดีแต่มีน้ำลาย ปูมนิดๆนะครับ ห่วงตัวนี้นะครับ ห่วงตัวนี้ตัวเดียว มีตุ่ม ผื่น แต่ก็ไม่ได้ลามนะครับนี่จุดตรงนี้ นี่ชัดเจนนะครับตุ่ม รอยโรค เขาเป็นมาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับตัวนี้แต่ก็ไม่ได้ลามตุ่มไม่ได้ลามแล้วก็ฉีดยาได้ทัน ก็ผอมนะครับ ค่อนข้างผอมทีเดียวเพราะว่า เขาเพิ่งจะ หย่านม แล้วก็ได้นำเข้าขุนพักหนึ่ง พอป่วยแล้วก็ มีปัญหาก็ไม่ค่อยกินนะครับแต่ตอนนี้ก็กินดีละนะครับขี้ก็เยอะถือว่าปกติ นี่แม่ลูกครับคู่นี้แม่ลูกเขา ตอนนี้ก็ท้องแล้วนะครับ ท้องแล้วทับแล้ว ฟ้าสาง ก็ดูแล้วก็ไม่มีอาการเพิ่มเติม นะครับแต่ตุ่มก็อาจจะมีบ้างอย่างตัวนี้นะครับนี่ตุ่มอย่างนี้ ตุ่มอย่างนี้ตุ่มอย่างนี้ ก็เป็นเห็นเป็นตั้งนานแล้วนะอยู่ตุ่มเนี้ยนะครับไม่แต่ก็ไม่กระจายตามตัวไม่มี ไม่มีรอยโรคนะครับ อย่างนี้เป็นรอย แมลงทั่วไป นี่รอยยาลาดหลัง มีร่องรอยใช้ยาลาดหลังนะครับ เจ้าขาวผ่องนอนสบาย สอนแดงไอสอน เจ้าสอนแดง ตัวนี้ก็มีรอยโรคนะครับ นี่ตรงนี้ ผมคาดว่าน่าจะใช่รอยโรคตรงนี้นะครับเพราะเห็นตั้งเป็นวงตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้หายแล้ว ตัวนี้ไม่ได้ฉีดยาอ๋อฉีดเข็มหนึ่ง แอบฉีดตอนกิน หัวอาหาร คุ้นนะครับคุ้นคนตัวนี้ เจ้าสอนแดง นี่ครับเย็นๆมาแล้วก็เลิกงานมาก็ห่วงนะครับ ห่วงว่าวัวจะอิ่มไหมดูนะสวาบก็เต็มดี ตึง ตัวนี้เอามาจากคีมาศ เดือนสองเดือนแล้วนะครับพี่ชายใจดีให้มานะฮะให้มาดูแลก็เป็นวัวไทยติดเล่นิดๆ นี่แหละครับ วิถีคนชาววัว เย็นมาไม่ได้ไปไหนก็เข้ามา เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยนะครับ อยู่กับวัว เลี้ยงวัวก็ต้องอยู่กับวัว วันนี้ไม่ได้จุดไฟ เพราะแมลงไม่มีเลย จะเห็นว่าแมลงไม่มีละ ยุงก็มีบ้างเล็กน้อย เข้ามาไต่เข้ามาตามพื้นดิน ทีแรกมาก็ร้ายครับตัวนี้ โดดลวด เพราะโดนตัวผู้ไล่จีบ อีกไม่กี่เดือนก็น่าจะ น่าจะทับได้แล้ว น่าจะเดือนนี้เดือนหน้าน่าจะทับได้แล้วตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นสัตว์แล้ว ก็เลี้ยงทุกอย่างนะครับ ทุกสายพันธุ์ สายพันธุ์ชาโลเล่แล้วก็เลี้ยงสองแม่นะครับ แล้วก็ขายไปแล้ว พอคลอดลูกเป็นตัวผู้สองตัวแล้วก็ได้ราคาก็ปล่อยนะครับ มีราคาก็ปล่อยนะครับ เลี้ยงวัว มีกำไรก็ปล่อย อย่าไปรัก ผูกพันกันเยอะก็ไม่ดีนะครับ มัน <laughs> เราก็ต้องอยู่กับวัว วัวก็ต้องอยู่กับเรา เราเลี้ยงวัว วัวก็ต้องเลี้ยงเราให้ได้ ตามสโลแกนนะครับ นี่เจ้าขาวผ่อง ตัวนี้ปีกว่าแล้วครับ ที่มาอยู่กับเราตั้งแต่กุมภาปีที่แล้ว กลางเดือนกุมภานะครับ จนถึงกรกฎาปีนี้ มาตอนอายุแปดเดือน มาอยู่กับเราตอนอายุแปดเดือน ขณะนี้ก็ใกล้จะทับได้แล้ว น่าจะทับได้แล้วนะ ใครสนใจก็กิ้งก้างมานะครับ ติดต่อมา ตัวนี้ยังนะ ตัวนี้เจ้าสอนแดง มาอยู่กับเราอายุประมาณ ห้าหก เดือน ก็ปีกว่าเหมือนกัน มาพร้อมกัน มาจากราชบุรี ถาวรฟาร์มราชบุรีนะครับ คู่นี้ครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ตรวจวัวยามเย็น วิถีชาววัว เราเลี้ยงวัวสักวันวัวจะเลี้ยงเรา ครับ สวัสดีครับ